สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องวิธีมัดใจพนักงานให้อยู่กับองค์กรนานๆนะคะ การที่เรามีพนักงานดีๆเราก็ไม่อยากให้เขาจากไปใช่ไหม ถ้าเราไม่อยากให้เขาจากไปเนี่ยเราก็จะต้องมีวิธีการที่จะทำไงที่เขาจะรู้สึกว่ารักองค์กรแล้วก็อยู่กับองค์กรนานๆนะคะ วันนี้นำเสนอ 5 วิธีนะคะ อันแรกเลยค่ะคือเราต้องเสริมทักษะให้พนักงานอยู่เสมอๆนะคะ อย่างเช่นคนที่ทำบัญชีเราก็ต้องเสริมทักษะทางด้านบัญชี คนที่ทำด้านคอมเราก็จะต้องส่งเสริมให้เขาไปเรียนเพิ่ม คนที่เป็นด้าน HR เราก็จะต้องส่งเสริมให้เขาเพิ่มศักยภาพในความรู้ในการที่จะดูแลบุคลากร ฉะนั้นเขาก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ อันที่2ค่ะ ก็คือเราจะต้องแยกแยะนะคะ ระหว่างเวลางานกับเวลาส่วนตัว อย่าให้งานเยอะซะจนแบบจะต้องทำ OT จะต้องแบบให้งานให้เสร็จ พยายามจะจัดสรรงานเนี่ยให้งานมันเลิกตรงเวลาหรือว่าไม่ล่วงเวลามากนะคะ แล้วก็ให้เวลาที่เขาจะมีกับครอบครัว เวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้เขาใช้กับครอบครัวนะคะ ตอนเย็นหลังเลิกงานเนี่ยให้มันเลิกตรงเวลาเขาจะได้เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเขาด้วยนะคะ กับครอบครัวด้วยจริงๆในปัจจุบันเนี่ยงานอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอแล้วหลายๆคนก็อยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขามีเวลาที่เขาจะอาจจะอยากจะไปทำอาชีพเสริมอะไรส่วนตัวเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีนะคะ อันนี้ที่2 อันที่3ก็คือเรื่องของสวัสดิการค่ะ ถ้าเป็นสวัสดิการพื้นฐานอย่างเช่นประกันสังคมอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะ แต่ว่าสวัสดิการหลายๆอย่างเนี่ยที่มันจูงใจให้พนักงานอยู่กับเรา อย่างเช่นให้พนักงานสามารถเล่นฟิตเนสได้ เราสมัคร member ให้เขาฟรีนะคะ หรือว่ามีประกันอุบัติเหตุไม่ใช่จากงาน แต่ว่าจากทั่วไปถ้าคุณมีอุบัติเหตุเรามีประกันอุบัติเหตุให้ การที่ให้สันทนาการอาจจะเป็นการ outing หรือว่าเราซื้อแพ็กเกจให้พนักงานพาครอบครัวไปเที่ยวได้ก็เป็นสวัสดิการ เรื่องต่างๆ สวัสดิการต่างๆเหล่านี้มันก็จะทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกว่า บริษัทเห็นคุณค่าของตัวเขา อันนี้อันที่3นะคะ อันที่4คือมี career path ที่ชัดเจนนะคะ เวลาคนเราเข้ามาทำงาน โดยเฉพาะคนที่ไต่เต้าจากตำแหน่งที่เล็กๆเนี่ยค่ะ เขาก็อยากจะรู้ว่าถ้าเขามีการอบรมเพิ่ม เขาจะมีโอกาสเป็นผู้จัดการไหม เขาจะมีโอกาสเป็นหัวหน้าภาคไหมอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้บริษัทต้องมีความชัดเจน แล้วก็ไม่ใช้ระบบฝากเข้ามานะคะ คนที่ทำงานมา10ปีเนี่ยแทนที่จะได้เป็นหัวหน้าภาค เราใครก็ไม่รู้ที่คนอื่นฝากเข้ามาเนี่ยมาเสียบตำแหน่งนี้แทน มันก็จะทำให้กำลังใจในการทำงานของพนักงานที่ซื่อสัตย์ต่อบริษัทเนี่ยมันน้อยลงนะคะ มันก็รู้สึกเสียกำลังใจ สุดท้ายเลยค่ะ คือการมีส่วนร่วมของพนักงานในสิ่งต่างๆที่เคยคุยไปแล้วว่าควรจะมี Town Hall Meeting ก็คือให้พนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมในความคิดเห็นหรือให้ข้อเสนอแนะหรือตอบคำถาม สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่พนักงานต้องการนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เขาได้แสดงความสามารถให้เขาได้เป็นหัวหน้าโปรเจกต์นะคะ แล้วก็มีการชื่นชมเวลาพนักงานเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในโปรเจกต์ที่ทำนะคะ พนักงานเองเนี่ยในเมื่อเขาอยู่กับบริษัทมาช่วงระยะหนึ่งเขาจะมีความรักในบริษัทฉะนั้นเขาก็อาจจะมีความคิดเห็นดีๆฉะนั้นการที่ผู้บริหารเนี่ยรับฟังความคิดเห็น แล้วก็ชื่นชมกับผลงานของพนักงานที่ทำได้ดีเนี่ยก็เป็นกำลังใจสำคัญมากๆสำหรับตัวพนักงานนะคะ แล้วก็ทำให้พนักงานมีใจที่อยากจะอยู่กับบริษัทนานๆ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรบกวนฝาก Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ